นี่นะครับผม เป็นรถมือสองครับผมหจก.ศุภชัยกลการครับผมบายจันสุดาฟาร์มครับผม นี้ สาขา 2นะครับ อยู่ที่ บ้านเขานมนางครับ ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับผม รถมือสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ที่เต็นท์เราสาขา 2นะครับ มีงานนะครับผม ขอเรียนเชิญ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าทุกท่านนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆครับละแวกนี้นะครับลำสมพุงลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับแวะมา ร่วมกิจกรรมได้นะครับ มีของแถมมากมายครับผม งานนี้จัดขึ้นโดย อีซูซุสงวนไทยสระบุรีนะครับ ออกนอกสถานที่นะครับ ตรวจสภาพรถฟรีมากมายหลายการเลยครับ พร้อมทั้งรับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ราคา สุดพิเศษครับผม เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆครับผม แวะเข้ามาทักทายกันได้มาร่วมกิจกรรมได้นะครับผม อีซูซุ สงวนไทยสระบุรีครับ รถอีซูซุป้ายแดงนะครับ จับมือกันกับ เต็นท์รถมือสองหจก.ศุภชัยกลการบายจันสุดาฟาร์มครับผม ทำกิจกรรมดีๆ ตอบแทนลูกค้าครับผม มีรางวัลมากมายในงานนะครับผม ใครว่างก็แวะมาเยี่ยมมาทักทายมาร่วมสนุกกันได้ครับผม ฝากด้วยนะครับผมเป็นรถ มือสองครับหจก.ศุภชัยกลการบายจันสุดาฟาร์มนะครับผม สาขา 2ครับ ตั้งอยู่ที่ บ้านเขานมนางครับ ตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับผม ท่านใดกำลังมองหารถ ไว้ใช้งานนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม ที่เพจตะวันต้นได้เลยครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับ หรือจะ แลกเปลี่ยนยังไง ทักมาได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ